โย่ว่าไงทุกคนคุณกำลังอยู่กับ RevForge ที่พลังเจอกับท้องถนนและรีวิวรถของจริงแบบไม่อวยกันเกินไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถกระบะที่แข็งแกร่ง ฉลาดล้ำและถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี 2026 Toyota Hilux Travo นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดธรรมดาแต่นี่คือ Toyota ที่กำลังกำหนดมาตรฐานใหม่ของรถกระบะในปี 2026 เพราะงั้นรัดเข็มขัดให้แน่นเพราะรีวิวนี้จะจัดเต็มลึกทุกมุมและมันแน่นอน Toyota Hilux เป็นรถที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทาน ความเชื่อถือได้และความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนมายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายภูเขาหรือถนนในเมืองที่น้ำท่วม Hilux ก็พิสูจน์ตัวเองมาตลอดแต่สำหรับ 2026 Hilux Travo รุ่นนี้ Toyota ไม่ได้แค่เพิ่มความแกร่งแต่ยังเพิ่ม ความฉลาด เข้าไปด้วย Toyota ไม่ได้แค่ปรับปรุงรถแต่เปลี่ยนจิตวิญญาณของมันไปเลย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเพราะความประทับใจแรกมันสำคัญเสมอ 2026 Hilux Travo ดูดุดันทันสมัยก้าวร้าวและพรีเมียมกว่าที่เคยด้านหน้ามาพร้อมกระจังดีไซน์ใหม่ที่เฉียบคม ให้ความรู้สึกแข็งแรงทรงพลังไฟหน้า LED ถูกออกแบบให้เพรียวบางขึ้นพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบไดนามิกที่ให้เอกลักษณ์ล้ำอนาคต กันชนหน้าถูกออกแบบให้หนาแกร่งขึ้น พร้อมช่องลมที่ช่วยเรื่องแอโรไดนามิกและไฟตัดหมอกที่ถูกติดตั้งสูงขึ้นเพื่อป้องกันการกระแทกเวลาลุย เมื่อมองด้านข้างคุณจะเห็นเส้นตัวถังที่คมชัดขึ้น ซุ้มล้อออกแบบใหม่และล้ออัลลอยให้เลือกตั้งแต่ 17-18 นิ้วตามรุ่นโตโยต้ายังเพิ่มความสูงจากพื้นให้มากขึ้น ทำให้ทราโวดูพร้อมลุยมากกว่าเดิมกระจกมองข้างรองรับการพับอัตโนมัติ ไฟเลี้ยวในตัวและกล้อง 360 องศาในรุ่นท็อปมือจับประตูถูกออกแบบให้จับถนัดขึ้น และระบบ Keyless Entry มีให้ในหลายรุ่นกว่าเดิม ด้านหลังมาพร้อมไฟท้าย Full LED ดีไซน์ใหม่คมเข้มประตูท้ายรองรับระบบ Soft Close และมีตัวอักษรโตโยต้านูนเด่นตรงกลางพื้นกระบะถูกเคลือบใหม่ให้ทนรอยขีดข่วน และยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกเช่นฝาปิดโรลเลอร์หลังคา Carryboy Sport Bar และตะขออเนกประสงค์สำหรับงานหนัก โตโยต้ายังเพิ่มตัวเลือกสีใหม่ในปี 2026 ที่เข้ากับทั้งสายลุยและสายเมือง ภาพรวมคือกระบะที่ผสมความดุดันกับความพรีเมียมได้ลงตัว จะจอดไซต์งานก็เท่จะจอดหน้าคาเฟ่ก็เด่น ต่อไปมาดูภายในห้องโดยสารซึ่งเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุดโตโยต้าให้ความสำคัญกับความสบายเทคโนโลยีและความสะดวกของผู้ขับทราโว 2026 มาพร้อมหน้าจอสัมผัส Infotainment 9 นิ้วในหลายรุ่นและ 10.5 นิ้วในรุ่นท็อปรองรับ Apple CarPlay Android Auto คำสั่งเสียง แผนที่นำทางและ UI ใหม่ที่ลื่นไหลและตอบสนองเร็วกว่าเดิม พวงมาลัยหุ้มหนังในรุ่นสูงพร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง Cruise Control และระบบความปลอดภัยจอเรือนไมล์กึ่งดิจิทัลแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ เช่นแรงดันลมยางอัตราสิ้นเปลืองมุมลุยออฟโรดและโหมดการขับเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับหลังได้ดีกว่าเดิม และโตโยต้ายังปรับระบบกันเสียงให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นแม้ขับเร็วบนทางไกล พื้นที่เก็บของเยอะขึ้นที่วางแก้วช่องเก็บของลึกขึ้นในประตูคอนโซลกลางกล่องเก็บของและยังมีช่องลับใต้เบาะหลังแอร์เย็นเร็วขึ้นมีช่อง USB-C ชาร์จไร้สาย บลูทูธ 5.0 และช่องแอร์หลังในหลายรุ่นกว่าเดิม Toyota ยังอัดระบบความปลอดภัยและผู้ช่วยขับใน 2026 Hilux Travo โดยเฉพาะ Toyota Safety Sense ในรุ่นสูงที่มาพร้อมระบบเตือนออกนอกเลน Cruise Control อัจฉริยะเบรกก่อนชนตรวจจับจุดอับสายตาเตือนรถตัดหลังและระบบไฟสูงอัตโนมัติพร้อมกล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลังระบบช่วยขึ้นเขาและควบคุมลงทางชันโครงสร้างแชสซีถูกเสริมให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับการชนและความปลอดภัยที่ดีกว่าเดิม มาถึงเรื่องเครื่องยนต์หัวใจของกระบะ Toyota ยังจัดเต็มในปี 2026 โดยมีตัวเลือกเครื่องยนต์ตามแต่ละตลาด แต่รุ่นเด่นยังเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรที่ถูกจูนใหม่ให้ลื่นขึ้นประหยัดขึ้นและตอบสนองแรงบิดได้ดีกว่าเดิม ให้กำลังราว 201 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและอัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์เร็วขึ้น และลดอาการรอรอบเทอร์โบ ยังมีเครื่อง 2.4 ลิตรดีเซลเทอร์โบสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดแบบไม่ทิ้งความแกร่ง ให้กำลังราว 148 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร Toyota ยังเริ่มใส่ระบบช่วยแบบไมล์ไฮบริดในบางตลาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ เรื่องงานหนักยังทำได้แบบ Hilux เคยทำรองรับน้ำหนักบรรทุกเกิน 1 ตันและลากจูงได้ถึง 3.5 ตันในรุ่น